อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรม.ขอนแก่นครับเราจะให้ดูสุนัขที่เราเพิ่งตัดขนให้เสร็จนะครับ น้องจะมีเห็บหมัดอยู่ที่ตัวเห็นไหม อยู่บนตัวสุนัขนะครับ เยอะเลย นะถ้าปล่อยไว้แบบนี้จะเสี่ยงต่อการเป็นโรคโลหิตจาง หรือว่าเป็นพวกพยาธิในกระแสเลือดได้นะครับ แล้วก็เป็นโรคผิวหนังได้ด้วยนะ เพราะว่าเวลาเห็บหมัดกัดอยู่เนี่ยมันก็จะเกิดอาการคันเป็นจุดคันนะครับ เห็นไหมหลายตัวเลย เราจะใช้เป็นแชมพูสูตรสมุนไพรนะครับ ที่มีผลต่อการลดเห็บหมัดนะครับ ลดผื่นแดงผื่นคัน แล้วก็ช่วยปรับสภาพผิวหนังและขนของน้องหมาน้องแมวนะ อันนี้เราจะผสมน้ำนะครับ อัตราส่วนแชมพู1ส่วน แล้วก็น้ำ10ส่วนนะครับ เพื่อที่จะ หมักไว้บนตัวของสุนัขที่มีเห็บหมัดนะครับ ประมาณ 10 นาทีแล้วก็ค่อยล้างออกนะครับ ระหว่างที่เราหมักอยู่เราก็จะนวดให้น้องด้วยนะครับ เพื่อให้แชมพูนั้นทั่วถึง ทั่วตัวนะครับ ถ้าสนใจผลิตภัณฑ์แชมพูสูตรสมุนไพรนะครับ ที่ช่วยปรับสภาพผิวหนังและขน ช่วยลดเห็บหมัด แล้วก็ช่วยลดผื่นแดงผื่นคัน ติดต่อเข้ามาได้ครับที่ 0866404443 นะครับร้านเราอยู่ในสวนเกษตรม.ขอนแก่นนะครับ หรือว่าจะใช้บริการอาบน้ำตัดขนกำจัดเห็บหมัดติดต่อเข้ามาได้เลยครับ เรามีบริการรับส่งด้วยค่ารับส่งตามระยะทางนะครับรายได้ส่วนหนึ่งใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจร สุนัขพิการตามมูลนิธิต่างๆด้วยนะครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันครับ ขอบคุณครับ